นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ข้าพเจ้า ได้ประมาท พลาดพลั้งต่อหน้าลับหลัง สิ่งหนึ่งประการใด หนักก็ดี เบาก็ดี ควรก็ดี ไม่ควรก็ดี
ไม่ควรก็ดี
เจตนาก็ด
เจตีนาก็ดี
ไม่ได้เจตนาก็ด
ไม่ได้เจตนาก็ดี
ี ขอเดชพระพุทธ
ขอแด่พระพุทธ
ขอเดชพระธรรม
ขอแด่พระธรรม
ขอเดชพระสงฆ์
ขอแด่พระสงฆ์
จิตใจจำนง
จิตใจจำนง
ตรงต่อพระนิพพาน
ตรงต่อพระนิพพาน
ขอให้ถึงเมืองแก้ว
ขอให้ถึงเมืองแก้ว
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้แคล้วปวงมาร
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้รับประโยชน์
ได้รับประโยชน์
ได้รับความสุข
ได้รับความสุข
ในปัจจุบัน
ในปัจจุบัน
และอนาคตการเท
ได้อินาคตการเทิน
น สัมมาทิฏฐิ
สมาธิธิ
สัมมาสังกัปโป
สมาสังกป
สัมมาวาจา
สมาวาจา
สัมมากัมมันโต
สมากัมมันโต
สัมมาอาชีโว
สมาอาชีโว
สัมมาวายาโม
สมาอายาโม
สัมมาสติ
สมาสติ
สัมมาสมาธิ
สมาสมาธิ
บ้านนี้กำลังเรือเตรียมไว้เนาะบ้าน เออคะเนอ เออ เออคะเนอ เออคะเนอ
เอาฮี
ได้
เป๊ะเป๊ะ
เอ๊ะ
เป๊ะได้ปลาเชือก มาไอ้เชือก
ประคองไว้ใช่ไหมประคองไว้
มันก็ไวเชิบอยู่เนาะ
มาได้
โอ้ยปิ๊กโอ้ยผมหล่น
มัน
เดี๋ยวนี้ไว้
บ้าน